ร้านเจ๊จุกสาขาสาม สวัสดีทุกคนร้านอาหาร ติดทะเลไม่ไกลจากศรีราชา เดินทางจากโรงงานที่เอ็กต้าทำงานอยู่ปลวกแดงต้าต้องเลือกที่อยู่นอกเมืองพัทยา พาไปที่ร้านอาหาร เจ๊จุกสาขาสามใกล้แยกกระทิงลายซอยพัทยาสุขุมวิทสองร้านเปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มริมทะเล
มีไก่ด้วย โอ้น่ารักจังเลยไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ร้านเจ๊จุกทุกคน
อาหาร เลิศมีคนรีวิวเยอะนะ เจ๊จุกมีหลายสาขา จุดประสงค์เลี่ยงเมืองไง คือไม่อยากเข้าไปในตัวพัทยา เราต้องการจะเดินทางจากที่ทำงานไดเรกมาที่ร้านโดยที่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ประมาณ สี่สิบ กว่านาที ข้าวผัด แกงส้ม ชะอม กุ้ง ไข่เจียวปู ผัดฉ่า ยำ อาหาร หลาย ๆ ประเภท รสชาติ โอเค สถานที่เป็นร้านอาหารแบบเปิด เหมาะกับเรามาทานข้าวกับเพื่อนร่วมงาน หรือพาเพื่อนๆ ญาติพี่น้องอุ้ยเยี่ยมเลยทุกคน กลางวันได้รับบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ก็คือจะเห็นทะเลเพกต้าเลิกงาน ไปถึงก็พบค่ำแล้ว มืดนิดนึง เราได้บรรยากาศแบบมืดๆ อร่อยได้อยู่นะ
Every time when I
ข้าวผัดไข่ ปู
with my wife, I have to wait. <laughs>
ชะอมกุ้ง ปลากระพง ทอดราดน้ำปลา ยำสามไข่
อืมมีการพากย์ด้วยนะเนี่ย
อันนี้อะไรเนาะ
กุ้งผัดพริกขี้หนู
กุ้งผัดพริกขี้หนู กุ้งผัดพริกขี้หนูตัวใหญ่มาก ยำสามไข่น่ากินเนาะ
น่าน่าสนใจมากเลยไข่นั่น น่าทาน
โอ้ไข่อ่ะ อันนี้ไข่อะไรนะ
ดูน่าทานมากเลย
ไข่เจียวปูอ่ะ โอ้ยดูดีอ่ะ เดี๋ยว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 ยอด
ใครสนใจ ที่จะกินอาหารก็ไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ บ๊ายบาย ไปละ เจ๊จุกสามไปมาแล้ว <laughs>